น้ำ สสารที่ไม่เคยหยุดนิ่ง แหล่งกำเนิดชีวิต รังสรรค์วัฒนธรรม และจิตวิญญาณแห่งความเป็นไทย สายน้ำที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เปรียบประดุจจังหวะ และท่วงทำนองดนตรีอันงดงาม น้ำและดนตรี ต่างก็มอบความร่มเย็นสดชื่น ผ่อนคลายให้กับผู้ที่ได้สัมผัส ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะอวดความงามให้โลกนี้ได้ประจักษ์ บรรเลงธารา มิติใหม่แห่งสุนทรียะทางดนตรี
สำหรับความรู้สึกที่ได้เรียนตัว Advanced Design ตัวนี้นะครับ คือ ผมรู้สึกว่ามันได้ทำงานที่แบบมีกระบวนการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนดีครับ ก็แบบที่ผ่านๆมาอาจจะแบบทำข้ามขั้น หรือว่าไม่มีการพัฒนาที่ต่อเนื่องครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็แบบได้ทำงานแล้วก็ได้มีการตรวจแบบร่างที่แบบสม่ำเสมออย่างเงี้ยครับ ก็ รู้สึกดีครับครับผม
ก็จากความรู้สึกที่ได้ทำ Advance 1นะคะ ก็ รู้สึกต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและอาจารย์นะคะ ที่ค่อยๆให้คำแนะนำตลอดการทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกแย่ๆบ้าง แต่ก็ ค่ะ